สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอาหมวกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้ว ก็ผมได้มา 2 ใบนะ ต้องบอกว่ามี 2 ใบ แต่ให้ดูใบหนึ่งก่อน นะครับ ใบนี้นะครับ คือราคาตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโหดนิดนึงนะ แต่เขาก็ ถือว่าโอเค เพราะว่าเขามีพินมาให้ด้วยนะครับ ในตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรก็คือ เป็นรุ่น History นะครับ เป็นโลโก้เก่าๆนะครับของทีม MLB นะที่ผ่านๆมานะครับ เอามาลงนะครับ ยังกี้เขาก็จะมีหลายๆเวอร์ชันนะครับเขาจะเอามาลงให้เนาะก็จะมีอยู่ 3 เวอร์ชันที่เขาเอามาลงนะครับ มาทำใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ ก็เป็นยังกี้ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความพิเศษของตัวนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ อ่ะเริ่มแรกนะครับ ก็แกะถุงกันก่อน <laughs> เนาะตามสไตล์นะครับก็คือแกะถุงก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือว่าเห็นโลโก้ไหมครับ มันจะแตกต่างกับตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมเอาเทียบให้ดูดีกว่า ว่ามันแตกต่างยังไงนะครับ คืออันเนี้ยเป็นโลโก้ที่เราเห็นปัจจุบันใช่ไหมครับ ที่เราจะเห็นส่วนใหญ่เลยก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะ มันก็จะดูสวยใช่ไหมดูลงตัวดูเพียวดูสูงดูแบบ มันโอเคอะ แต่นี่คือรุ่นแรกนะครับ ที่เขาดีไซน์มานะ ในโลโก้อย่างนี้ มันก็จะดูแบบ ยังไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ ก็จะดูอ้วนๆป้อมๆอะไรสักอย่างนี่แหละนะ อ่ะ ส่วนต่อมานะครับ ใบนี้มาในโทนสีของยังกี้เลยก็คือสีกลมนะครับ สีน้ำเงินกลมนี่นะ แล้วตัวหนังสือเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ปักนูนมากนะ ตัวนี้ปักสวยมาก คือผมก็อยากได้หมวกในสไตล์แบบรุ่นเก่าๆนะ ก็เลยจัดตัวนี้มานะครับ เท่าที่จับผ้าเนี่ยนะ เหมือนจะเป็นวูนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่ามันเป็นวูจริงหรือเปล่า เพราะว่า ลักษณะของวูเวลาจับมันจะแบบขนๆแบบสากๆนิดนึงเนี่ยมันต่างกันกับโพลีเอสเตอร์นะ โพลีเอสเตอร์เวลาเราจับมันจะเรียบๆนะครับ ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่มันจะเป็นกึ่งก็คือโพลีเอสเตอร์กับวูนะครับ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวูนะ มาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆดีกว่าอย่างนี้มันไกลไปนะมันดูกันใกล้ๆนะครับ โอเค นะครับเห็นไหมดูตัวหนังสือก็จะแบบบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะ ในลักษณะที่มันเป็น รูปลักษณ์มันเงี้ย มันดูเหมือนของปลอมนะคนไม่รู้เลย ต่อมานะครับ แน่นอนสติกเกอร์นะครับมาเป็นลักษณะแบบนี้ test ด้วย UV นะครับเราก็จะเห็น แน่นอนมีจุดแดงๆขึ้นมานะครับ ก็เป็นโลโก้ของ New Era นะครับ ส่วนต่อมานะครับมาดูข้างซ้ายกันก่อน จะเห็นว่ามีการปักลักษณะแบบนี้ New Era นะครับ แตกต่างกับรุ่นเก่ายังไง แตกต่างกับรุ่นใหม่ไม่ใช่รุ่นเก่านี่รุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นโลโก้ลักษณะแบบนี้นะ แต่อันนี้เป็นดีไซน์แบบเก่าๆนะครับ ขึ้นมาดีไซน์แบบนี้นะ ต่อมานะครับด้านหลังนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบเก่านะครับเราจะเห็นว่าโลโก้เห็นไหมคนจะแบบแปลกๆหน่อยนะดูหัวดิ จะแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะครับแต่ดูตัวนี้ เห็นไหมครับมันจะโค้งๆ จะแตกต่างกันนะ ให้ดูนี่ ก็คือ ของใหม่มันจะดูทันสมัยกว่า อันนี้มันก็จะแบบเรโทรเรโทรนะครับก็คือสไตล์แบบเก่าๆเลย ต่อมานะครับด้านข้างขวานะ ก็จะมี โลโก้ตัวนี้อยู่อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าเป็นโลโก้อะไรนะ จำไม่ได้จริงๆนะครับเพราะมันก็มีเยอะมากเนาะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงตัวนี้เขียนว่า World Series นะครับ World Series ปี 1927ใช่ปี 1927 นะครับ ใช่ละ โลโก้เนี้ยเป็น 1927 แล้วก็โลโก้ตัวนี้ก็เป็น 1927 นะครับ ปีที่เขาใช้ ตัวนี้ก็จะมีเข็มกลัดมาให้แบบพิเศษนะเขียนว่า New Era เห็นไหมครับ โลโก้ตัวนี้จะมีอยู่ 3 แบบ เราไม่สามารถเลือกได้นะครับตัวนี้เขา fix มาให้เรา เนาะ อ่ะ ต่อมามันดูปีกหมวกกันนะครับปีกหมวกด้านใต้เนี่ยมาในโทนสีเขียวก็คือแบบสีคลาสสิกเขาเลยนะ นี่ ก็จะมีสติกเกอร์ MLB อยู่ นะครับ ส่วน ตัวป้ายตัวนี้ ก็เขียนว่า New Era Cap ใช่ไหมครับตัวราคาครับ 55.99 ตัวนี้คิดว่า แพงเพราะมีตัวเข็มกลัดมาให้นะครับที่ติดหมวกมานะ เนาะ ก็เนี่ยครับ ก็เขียนอะไรเอ่ย Logo History นะครับ ตัวนี้ ก็จะบอกไซส์อยู่นะครับนี่ ก็อย่างนี้ ส่วนด้านในนะครับด้านในนะ ด้านในก็จะเป็นกระดุมแบบ เรียบๆนะครับไม่มีแบบยังไง เหมือนบางรุ่นนะรุ่นไหนก็ไม่รู้นะผมยังไม่เคยเจอนะที่มันเป็นเขียนว่าเป็นโลโก้ New Era อะไรเงี้ยไม่เคยเจอนะครับตอนนี้ผมเจอก็ยังเรียบๆอยู่นะ ส่วนด้านในนะครับก็เขียน 5950 แล้วก็มีโลโก้ New Era อยู่นะครับ ต่อมา เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงตรงเข็มกลัดนิดหน่อยนะครับ เข็มกลัดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบถอดได้นะครับ ผมว่าไม่น่าจะ มาปักตรงนี้เลยเพราะว่าน่าจะปักในส่วนของรูมากกว่านะครับตัวนี้เขาปักลงไปในหมวกละ ถ้าเราถอดน่าจะเป็นรูนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะรูนานหรือเปล่า ส่วน ตัวป้ายตัวนี้นะครับมา3แบบนะ ไม่ใช่3แบบ <laughs> ก็คือมี New Era ตรงกลางมีไซส์นะครับแล้วก็มีโลโก้ของ MLB นะอันนี้คือเก่ามากนะครับตัวนี้นะ เห็นไหม นี่ เขาเขียนอะไรอ่ะผมขออ่านนิดนึงมันกล้องมันกลับด้านนะ Cooper Town นะครับ Cooper Town Collection นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนตรงป้ายตัวนี้ มาดู Made in ที่ไหนเอ่ยบังกลาเทศนะครับ แล้วเห็นไหมครับเป็นวูจริงๆด้วยนี่ เป็นวูนะครับ 100% คือถ้าใครได้จับหมวกนะครับ ก็จะรู้ว่ามันลักษณะมันแตกต่างกันนะครับผิวมันแตกต่างกันเนาะ ส่วนไซส์นะครับ ก็เป็น 71/8 นะครับอันนี้คือไซส์ที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะคลิปนี้นะหมวกใบหนึ่งก่อนเนาะอ๋อกระดุมก็มาในโทนเดียวกันนะครับ โอเค ครับก็ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวขออัปเดตนิดนึงวันนี้นะครับทาง List นะครับเขาได้มีการเปิดเว็บไซต์ใหม่นะ ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่สำหรับหมวก Exclusive นะครับที่ทาง List เขาจะออกมานะวันนี้เขาก็ออกมาชุดหนึ่งนะครับชุดใหญ่เลย ก็ออกมาใน2โทนนะครับอันนี้ผมสั่งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ยังมี พินนะครับให้เราได้ซื้ออีกนะพินอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย ก็มีให้เราได้ซื้ออีกนะครับเขาก็จะออกมาเป็นช่วงนะครับเป็นช่วงช่วงช่วงก็จะออกมาตลอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เปิดตัวใหม่นะโดยปกติแล้วเว็บลิสต์นะครับที่มีอยู่ณปัจจุบันนะก็จะขายทุกอย่างนะครับที่เป็นเกี่ยวกับ เสื้อผ้าหรือของที่ระลึกอะไรเงี้ยที่เป็นเกี่ยวกับกีฬาที่อยู่ในอเมริกานะครับเขาก็จะแบบ มีขายทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งหมวกนะ หมวกที่เป็นของ New Era นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็น Exclusive นะแต่ตัวเนี้ยเขาแยกออกมาเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้อเมริกาเนี่ยค่อนข้างจะ กระแสมาแรงเรื่องหมวกนะครับหลายๆเว็บไซต์ก็จะมี ช็อปต่างๆนะ ที่เปิดตัวมานะครับเพื่อทำหมวกโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะใน เมืองใหญ่ๆนะครับก็จะแบบเยอะมาก และเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะมีการอัปเดตเรื่อง เทรนนะของหมวกนะตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าทางอเมริกานะ ก็จะไม่ได้เน้นเรื่องของสติกเกอร์ตัวนี้แล้วนะครับเขาก็จะเอาออกกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหมวกปีกตรงนะครับปีกตรงเนี้ย ก็จะไม่ค่อยมีละ คนส่วนใหญ่นะครับก็จะซื้อลักษณะแบบนี้นะแต่เป็นงอนะครับเดี๋ยว ผมได้ตัวที่มันงอมานะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ หาวิธีที่ ทำงอปีกหมวกเนี่ยมันจะมีอีกวิธีหนึ่งเนาะโดยใช้เป็น เตารีดไอน้ำนะครับในการทำในการงอปีกหมวกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะหาวิธีมาให้นะครับ โอเคส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ